ตั้งแต่มนุษย์เราทุกคนดูบอลกันมาตัวเลขค่าตัว สามร้อย ล้านยูโรที่อัลฮิลาลทีมเศรษฐีจากลีกซาอุ ยื่นขอซื้อเอ็มบัปเป้จากปารีสแซงต์แชร์แมงแน่นอนว่ามันเป็นตัวเลขข้อเสนอที่แพงที่สุดที่พวกเราจินตนาการกันไม่ออกและมันไม่เคยมีใครยื่นกันมาในวงการซื้อนักฟุตบอลเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมอัลฮิลาลยังยื่นข้อเสนอรายได้ต่อปีถึงเจ็ดร้อยล้านยูโรมากที่สุดในประวัติศาสตร์นักฟุตบอลจนกลายเป็นที่พูดถึงไปทั่ววงการกีฬาจากที่ทุกคนไม่ได้มองว่าการย้ายไปเล่นในลีกซาอุจะสามารถอยู่ในทางเลือกสถานีต่อไปของเอ็มบัปเป้ได้เลยมาตอนนี้ผู้คนก็เริ่มตั้งคำถามกันใหม่ว่าเฮ้ยหรือว่าเอ็มบัปเป้อาจจะมีโอกาสย้ายไปเล่นที่ซาอุจริงๆและแน่นอนวันนี้ขอบสนามข่าวนี้พี่เคลียร์ by เคลียร์เมนของเราจะขอพามาเคลียร์ให้ชัดๆครับ
สนับสนุนโดยเคลียร์เมนคู่สปอตเมนทอลแชมพูสำหรับผู้ชายสยบรังแคความคันเย็นขั้นสุดสดชื่นยาวนานตลอดวัน
เคลียร์แรกเลยเราต้องถามไปก่อนว่าปารีสตอบตกลงให้ไฟเขียวจริงไหมคำตอบก็คือเป็นเรื่องจริงครับการันตีได้จากหลายแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ไม่ว่าจะเป็นโรมาโนสกายสปอร์ตหรือสื่อฝรั่งเศสอย่าง อาร์ เอ็ม ซี Sport เองนะครับระบุตรงกันหมดทุกสื่อครับว่าปารีสตอบรับข้อเสนอระดับสามร้อยล้านยูโรของอัลฮิลาลเรียบร้อยเหลือแค่ทีมเศรษฐีจากแดนซาอุเนี่ยต้องกล่อมนักเตะอย่างเอ็มบัปเป้ให้ย้ายไปร่วมทีมให้ได้เองนะเคลียร์ที่สองครับสรุปแล้วอัลฮิลาลยื่นค่าเหนื่อยเจ็ดร้อยล้านยูโรจริงหรือเปล่าคำตอบก็ต้องบอกว่าไม่เป็นเรื่องจริงซะทีเดียวนะครับเพราะว่าโรมาโน่เนี่ยรายงานว่าตัวเลขค่าเหนื่อยการันตีแบบเพียวๆเนี่ยคือสองร้อยล้านต่อปีครับแต่มันจะมีบวกเรื่องของค่าสปอนเซอร์ลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ที่สามารถบวกกันรวมกันทบกันถมกันสูงสุดถึงเจ็ดร้อยล้านยูโรต่อปีตามที่เป็นข่าวนั่นเองครับแล้วถ้าถามว่าเจ็ดร้อยล้านยูโรมันมากขนาดไหนก็คิดง่ายๆเลยครับเทียบเท่ากับค่าตัวของนักบาส เอ็น บี เอ ที่รับค่าจ้างสูงสุดสิบเจ็ดอันดับแรกในปีนี้รวมกันครับมันก็ไม่แปลกเลยที่เราจะเห็นนักบาสตำนานอย่างเลบรอนเจมส์หรือยานิสอันเทโตคุมโปออกมาแซวติดตลกว่าเฮ้ยเห็นข่าวแล้วอยากจะย้ายไปเล่นบาสเล่นบอลที่ซาอุเสียเหลือเกินซึ่งตัวเลขเนี่ยมันบ้าคลั่งมากจริงๆครับแถมอัลฮีลาลยังใจป๋ายื่นสัญญามาแค่ปีเดียวคือพร้อมจะปล่อยเอ็มบัปเป้เนี่ยได้ย้ายไปทีมไหนก็ได้เลยครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก็รวมถึงการย้ายไปเรอัลมาดริดที่เจ้าตัวปรารถนาอยู่แล้วซึ่งนี่แหละครับจึงเป็นที่มาของกระแสที่ว่าเฮ้ยหรือว่าเอ็มบัปเป้จะย้ายไปเล่นลีกซาอุจริงๆวันนี้เคลียร์ที่สามครับแล้วเอ็มบัปเป้รู้สึกอย่างไรถ้าจะตอบคำถามหลักของหัวข้อนี้สิ่งสำคัญที่ต้องเคลียร์ครับคือเรื่องนี้เลยครับสำหรับปฏิกิริยาตอบกลับของเอ็มบัปเป้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าตัวยังไม่มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบโดยตรงแต่ที่เราพอจะเห็นการตอบกลับถึงเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กส่วนตัวของตัวเองครับผมที่มีการตอบกลับนักบาสอย่างอันเทโทคุมโป นะที่ออกมาโพสต์เอาฮาในกับลีกซาอุว่าเฮ้ยเอากูไปเล่นแทนก็ได้เพราะกูหน้าเหมือนเอ็มบัปเป้เลยซึ่งเราก็ได้เห็นเอ็มบัปเป้ครับออกมาตอบกลับด้วยอีโมจิรูปขำถ้าจะตีความว่าเป้อยากย้ายไปซาอุก็คงจะไม่ใช่แต่ถ้าจะตีความว่าไม่อยากย้ายไปก็ยังไม่ชัดครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยถ้าอยากได้ความชัดเจนเราคิดว่าถ้ามาดูจากกระแสข่าวเนี่ยมันก็พอจะบ่งบอกอะไรได้อยู่นะครับเคลียร์ที่สี่แล้วเรื่องนี้กระแสข่าวว่าอย่างไรบ้างโรมาโน่ระบุเลยครับว่าแม้ซาอุจะบินมากล่อมก็แล้วแต่นะแต่เอ็มบัปเป้มันก็ไม่ใช่เด็กมันไม่ได้นอนนะครับผมซึ่งซาอุรู้ดีแหละครับผมว่ามันดิวยากมากๆที่จะสำเร็จได้แต่พวกเขาครับอยากจะลองอ่ะเข้าใจไหมรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองสักนิดนึงนะครับอยากนำเสนอโปรเจกต์ในอนาคตให้เอ็มบัปเป้ได้เห็นในขณะที่กระแสข่าวจากฝั่งนักเตะเองนะครับผมก็บอกว่าเอ็มบัปเป้ไม่ได้สนใจที่จะย้ายไปเล่นในลีกซาอุครับและแผนของเขาเนี่ยยังคงคาดการณ์เหมือนเดิมว่าตัวเองจะอยู่กับปารีสต่อไปในซีซั่นหน้าและรอย้ายไปเรอัลมาดริดต่อครับเว้นเสียแต่ว่าเรอัลมาดริดทีมเดียวครับที่จะเข้ามาและก็สามารถปิดดีลตัวเขากับปารีสได้เลยในตลาดนี้ครับสรุปเลยนะคือปารีสตอบตกลงข้อเสนอสามร้อยล้านยูโรของอัลฮีลาลครับส่วนอัลฮีลาลก็ยื่นข้อเสนอรายได้รวมกว่าเจ็ดร้อยล้านยูโรต่อปีเตรียมนำเสนอโปรเจกต์ให้เอ็มบัปเป้พิจารณาจริงๆครับแต่สุดท้ายแล้วครับเอ็มบัปเป้ก็บอกอย่างชัดเจนว่าตัวเองนั้นไม่ได้มีความสนใจอยากย้ายไปเล่นลีกซาอุและก็ปฏิเสธเรียบร้อยสรุปง่ายๆคืออาจจะไม่ย้ายไปมาดริดซีซั่นนี้เลยก็อยู่ต่อกับปารีสไปอีกในซีซั่นหน้าแล้วรอย้ายฟรีไปมาดริดในปี สองพันยี่สิบสี่ เรียกว่าที่พูดไปเนี่ยครับจบเคลียร์ทุกประเด็นนะครับเคลียร์ทุกความสงสัยมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับดีลระหว่างเอ็มบัปเป้และอัลฮิลาลและขอทิ้งท้ายในคลิปนี้หน่อยนะครับว่าถ้าคุณเป็นเอ็มบัปเป้ได้รับข้อเสนอจากทีมจากอัลฮิลาลหรือทีมอะไรก็ได้แต่เป็นเงินถึงเจ็ดร้อยล้านยูโรหรือ สองหมื่นหกพัน ล้านบาทเป็นคุณคุณจะย้ายไปหรือเปล่าส่วนครั้งหน้าเราจะมาเคลียร์เรื่องไหนมีข่าวไหนที่คุณอยากให้เราเคลียร์คอมเมนต์มาได้เลยแล้วมาติดตามกันต่อกับข่าวนี้พี่เคลียร์สัปดาห์หน้าครับ
สนับสนุนโดย เคลียร์เมนคูสปอตเมนทอลแชมพูสำหรับผู้ชายสยบรังแคความคันเย็นขั้นสุดสดชื่นยาวนานตลอดวัน